สวัสดีครับ แฟนฟุตบอลจิ้งจอกสยามทุกท่านพบกับ LCFC News สรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำรอบวัน สวัสดีครับตัวผมเองจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลลีกคัพเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาให้กับพวกเราได้รับชมกันเลยนะครับ โดยเลสเตอร์ซิตี้ครับบุกชนะทรานเมียร์โรเวอร์เข้ารอบที่ 3 ของศึกคาราบาวครับได้เป็นผลสำเร็จครับ โดยจิ้งจอกสยามครับเลสเตอร์ซิตี้ลงสนามในศึกฟุตบอลคาราบาวครับรอบที่ 2 โดยบุกไปเยือนทรานเมียร์โรเวอร์จากลีกทูที่สนามเพสซันพาร์คก็ได้2ประตูจากวิเฟตเอดิดีและก็เจมี่วาร์ดี้พาทีมบุกเก็บชัยชนะไปด้วยสกอร์2-0 โดยเกมนี้ครับเอโซมาเรกาปรับทัพจากเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยส่งยาคุบสโตราชิลงเล่นเป็นตัวจริงแทนแมตต์เฮอร์มันเซน ในแนวรับใช้ระบบ3เซนเตอร์แบ็กโดยส่งเจมส์จัสตินวอลฟัตและก็คาลัมดอยลงเล่นเป็นตัวจริง2มิดฟิลด์ตัวกลางใช้ฮัมซาชารูรีและก็แฮร์รี่วิงขยับขึ้นไปในเกมลุกส่งมาร์คออลไบตันยืนทางด้านขวาซ้ายเป็นสเตฟี่มาวิดิดีตัวรุก2คนเป็นเคนเนนดิบรีฮอลและเซซาเร่คาซาเดหน้าเป้าเป็นเจมี่วาร์ดี้ เริ่มเกมมา5นาทีแรกครับเลสเตอร์เป็นฝ่ายครองเกมบุกใส่อยู่ข้างเดียวและมีโอกาสมาได้ทักทายก่อนในนาทีที่6จากจังหวะยิงไกลด้านซ้ายในกรอบเขตโทษของแฮร์รี่วิงแต่บอลหลุดออกเสา2ออกไป นาทีที่10ครับเคนนันดูบรีฮอลเก็บบอลได้ในกรอบเขตโทษก่อนพาบอลตัดเข้าในแล้วยิงด้วยเท้าขวาข้างไม่ถนัดบอลข้ามคานออกไปไกล เข้าสู่นาทีที่17ครับเซซาเร่คาซาเดเติมขึ้นไปถึงเส้นหลังจังหวะเปิดบอลกลับเข้ามาตรงกลางไปติดบล็อกจอร์แดนเทิร์นบูลนิดเดียวเท่านั้นจังหวะเตะมุมต่อมาก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เกมผ่านมาถึงนาที25ครับเลสเตอร์เป็นฝ่ายครองบอลได้ถึง 70% โดยทีมเจ้าบ้านทรานเมียยังไม่มีโอกาสทำประตูได้เลย เกมมาถึงนาทีที่27ครับโอกาสลุ้นแรกของเจ้าบ้านก็มาถึงเมื่อแดนไพได้โอกาสยิงไกลระยะประมาณ30หลาบอลพุ่งตกกรอบแต่สโตราชิกต้องออกแรงพุ่งปัดทิ้งออกไปได้ นาทีที่35ครับมาร์คออลไบตันได้เปิดลูกเตะมุมทางด้านฝั่งขวาเซซาเร่คาซาเดขึ้นโขกคนเดียวบอลหลุดออกสามเหลี่ยมไปแบบแฟนเลสเตอร์ได้ลุ้น นาทีที่41ครับแนวรับเจ้าบ้านเคลียร์บอลออกมาไม่ดีวอลฟาได้กดด้วยซ้ายนอกกรอบเขตโทษแต่บอลก็ข้ามคานจนถึงอัฒจันทร์ออกไป จบครึ่งแรกครับทั้งสองทีมจะทำอะไรกันไม่ได้เสมอกันอยู่ที่0-0ครึ่งหลังครับเลสเตอร์เปลี่ยนตัวทันทีส่งยูนุสอักกุลลิคาโดเปร่าวานยามาเซลมาดิวาดัวและวิเฟตเอดิดี ลงมาได้แทนมาร์คออเบตันแฮร์รี่วิงสเตฟี่มาวิดิดีและก็เคนนันดูบรีฮอล เจ้าบ้านแก้เกมมาได้ดีครับ5นาทีแรกของครึ่งหลังโดยเกมก็ใส่เลสเตอร์อย่างต่อเนื่อง นาทีที่55ครับทาเมียโรเวอร์ได้มารู้จังหวะจะยิงไกลของคิรอยมอริสแต่สโตราชิกยังพุ่งไปคว้าไว้ได้ติดมือ นาทีที่56ครับเลสเตอร์มาได้ประตูออกนำไปก่อนเมื่อวิเฟตเอดิดีรับบอลจากการเปิดให้ของเซซาเร่คาซาเดก่อนฮับวอเร่ด้วยขวาบอลพุ่งเรียบไปเสียบเสาไกลเลสเตอร์ขึ้นนำแล้ว1-0 นาทีที่ 59 ครับเลสเตอร์หนีไปเป็น2-0 เมื่อเซซาเรคาซาเดเปิดบอลออกไปริมเส้นทางด้านขวายูนุสอักกุลเอาบอลลงแล้วไหลต่อให้วิลเฟรดเอ็นดีดี้เปิดไปเสา2เจมี่วาร์ดี้ได้โขกกดลงพื้นเต็มๆเข้าประตูไปจิ้งจอกสยามนี่ห่างไปเป็น2-0เจ้าบ้านทาเมียโรเวอร์ครับพยายามใช้บอลโด่งเข้าโจมตีแนวรับจิ้งจอกสยามแต่ทำได้แค่สร้างความกดดันไม่ใกล้เคียงกับการได้ประตู เลสเตอร์ได้ประตูที่ 3 เมื่อเจมี่วาร์ดี้พลิกหนีทอมเดวี่มาได้ก่อนเปิดเข้าหน้าประตูให้ยูนุสอักกุลแต่ปีกชาวเติร์กชาร์จจ่อบอลหลุดออกนอกกรอบไปอย่างน่าเสียดาย นาทีที่ 82 ครับเจมส์จัสตินมีการบาดเจ็บต้องเปลี่ยนให้เบโนซันลงมาเล่นแทนและเป็นการลงเล่นกับทีมชุดใหญ่เป็นนัดแรกของเบโนซันด้วย ท้ายเกมครับเลสเตอร์ปิดเกมแล้วทั้งสองทีมทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้จบเกมจิ้งจอกสยามบุกชนะทาเมียโรเวอร์2-0ได้ผ่านเข้ามาได้ในรอบที่ 3 โดยจะมีการจับฉลากประกบคู่กันในวันพุธที่ 30 สิงหาคมนี้ อันนี้ก็เป็นผลการแข่งขันฟุตบอลคาราบาวครับผู้ชมครับคืนที่ผ่านมาครับที่จิ้งจอกสยามของเราสามารถบุกเอาชนะทาเมียโรเวอร์ได้ถึงที่2-0ทำให้ทีมสามารถผ่านเข้าสู่รอบที่ 3 ของรายการนี้ได้เป็นผลสำเร็จครับก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนจิ้งจอกสยามทุกท่านด้วยนะครับ